อยู่ในรถ กำลังรอทำธุระหนึ่งอยู่ ก็ว่างก็เลยไลฟ์ซะหน่อย จะมาบอกว่าหนังสือที่เขียนใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ใช่เสร็จแค่เล่มเดียวด้วย เสร็จประมาณสามเล่ม เล่มแรกก็ว่าด้วยเรื่องของ ที่มาของโปรแกรมอัตโนมัติ เล่มที่สองก็ ว่าด้วยเรื่องของการพลิกมุมมอง อะไรที่เราเห็นว่ามันเป็นปกติ ลองมองอีกครั้งสิว่ามันปกติอย่างที่มันสอดคล้องกับธรรมชาติ หรือว่า ปกติในแบบที่เรา สร้างมันขึ้นมา ส่วนเล่มที่สามก็จะเป็นเรื่องของหลักการ หรือวิธีการปฏิบัติอย่างแท้จริงว่า มีอะไรได้บ้างที่จะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด สามเล่มนี้ เล่มเอ่อเล่มแรก ขอสรุปเล่มแรกให้ฟังก่อน ก่อนที่จะสรุปก่อนจะขาย ยังยังเขียนชื่อบทไม่เสร็จด้วยซ้ำนะ แต่อยากมาแชร์เพราะว่าพอตลอดหลายวันที่เป็นวันหยุดเนี่ยนั่งอยู่กับมัน แล้วก็มีความรู้สึกดีมากที่จะได้ ส่งเรื่องนี้ให้กับหลายคนที่ อยากพัฒนาตัวเอง เล่มแรกจะว่าด้วยเรื่องของที่มาของระบบอัตโนมัติ เออ ก็คือพวกเราเนี่ย มันมีระบบอัตโนมัติขับเคลื่อนเราอยู่ เหมือนยกยกตัวอย่างเช่นระบบอัตโนมัติเป็นยังไง ก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราฝึกขับรถแรกๆเนี่ย เราก็ยังไม่อัตโนมัติ เราก็ยังต้องคอยเตือนตัวเองว่าเฮ้ยเลี้ยวต้องตบไฟเลี้ยวนะ จอดรถต้องจอดให้ตรงนะ จอดไม่ตรงเดือดร้อนคนอื่นนะ เราคือเราต้องเตือนตัวเองในหลายๆเรื่อง เอ่อ เพื่อที่จะ ให้มันจำได้ในสิ่งที่ควรจะต้องจำ แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องเตือนตัวเองแล้วการขับรถเป็นไปอย่างอัตโนมัติ เผลอๆขับไปถึงไหนต่อไหนแล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำมาถึงตรงนั้นได้ยังไงเพราะว่าร่างกายมันก็ขับของมันไปแต่จิตใจก็ไปคิดเรื่องอื่นอะไรเงี้ย ก็แสดงว่าระบบอัตโนมัติฝังอยู่ในร่างกายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในหนังสือผมจะพูดถึง ระบบอัตโนมัติที่มันลึกซึ้งไปกว่านั้นก็คือว่า ระบบอัตโนมัติทางความคิด เช่น ทำไมคนถึงคิดแบบนั้นคือคิดแบบนี้ ที่มาของความคิดเหล่านั้นมาจากตรงไหนเช่นบางคน ครอบครองความเชื่อไว้ว่าทุกสิ่งมันเป็นเรื่องยากนะอย่างเงี้ย หนังสือผมก็จะ นำเสนอว่าไอ้ความคิดที่ว่ายากนั้นน่ะ มันมาจากตรงไหนได้บ้าง แต่ประเด็นสำคัญก็คือไม่ใช่เพื่อให้คนได้รู้ว่า เราคิดแบบนั้นอัตโนมัติเมื่อไหร่ จุดสำคัญของหนังสือก็คือทำให้คนเห็นว่า เราเลือก ที่จะ ให้ความคิดนั้นครอบครองหัวใจเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว ว่าเราเลือก ผมยกตัวอย่างเช่น บางคนเลือกที่จะคิดไปในทางลบ และเขาไม่รู้ว่าเขามีอำนาจในการเลือกที่จะทำลายความคิดในทางลบนั้นได้ด้วยอย่างเงี้ย <laughs> มันน่าสงสารนะถ้าคนไม่รู้มันก็ไม่รู้ไปตลอดชีวิตนั่นแหละ วนเวียนอยู่ในความคิดแบบเดิมๆผลลัพธ์ก็ออกมาแบบเดิมๆแต่ก็มีความคาดหวังว่าจะให้มันดีขึ้นแต่มันก็ไม่ดีขึ้นสักทีเพราะว่าระบบอัตโนมัติมันทำให้เกิดการวนลูป อยากจะดีขึ้นนะ หลายคนมาปรึกษาผมเนี่ยอยากจะดีขึ้นนะ แต่ทำอันนี้ไม่ได้อะ ผมก็เห็นแล้วว่าอ๋อ มันไม่ใช่ทำไม่ได้เพราะสิ่งอื่นมันทำไม่ได้เพราะเริ่มจากคำพูดคุณก่อนเลย อยากจะดีขึ้นนะ แต่ฉันทำสิ่งนั้นไม่ได้ เอ้า ทำไมถึงไม่บอกว่า ชีวิตมันดีขึ้นได้นะ แค่ต้องหาให้เจอว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำแล้วตรงประเด็น มันเป็นคือทุกอย่างมันมีตรงข้ามหมดมันมีความคิดที่เลวแล้วก็ความคิดที่ดีแล้วมันก็มีเลวน้อยมากแล้วมันก็มีดีมากมันมีหลายระดับนะ งั้นถ้าคนเข้าใจเรื่องพวกนี้หนึ่งเข้าใจรากที่มาของมันก่อนว่าเอ้ยความคิดลบทั้งหลายหรือความหวาดกลัวทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในจิตใจเรามีที่มาจากที่ไหนได้บ้าง และอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นระบบอัตโนมัติมีอะไรส่งเสริมให้มันกลายเป็นระบบอัตโนมัติ พอรู้เสร็จตระหนักรู้ถึงมันหา solution หาแนวทางในการแก้ไขมันไปทีละเรื่องทีละเรื่อง ทีละนิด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 แล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ที่กำหนดชีวิตตัวเองได้ ไม่ได้มีชีวิตอยู่ภายใต้กรอบของคนอื่น นี่คือจุดมุ่งหมายของหนังสือเลย ซึ่งผมต้องไปทำธุระแล้ว <laughs> เหมือนว่าป้ายยาแล้วก็ไป <laughs> แต่เอาเป็นว่าความตั้งใจจริงๆของผมก็คือเนี่ยแหละตั้งใจที่จะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาบอกว่าตัวเองเจอแสงในตัวอย่างไรแต่ตั้งใจจะมาบอกว่า แสงในตัวคุณนั้นมีมากแค่ไหน แล้วก็ เป็นเพื่อนกันสะกิดมันออกมา ทำให้มันเปล่งประกายออกมา ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะก่อนจะไป ลองคิดสภาพว่าแสงมันเหมือนรอยยิ้ม แสงในใจเราเหมือนรอยยิ้มณวันนี้ผมแค่พูด ว่าเอ้ยชวนทุกคนมายิ้มร่วมกัน ในทางกายภาพมันอาจจะโหแม่งอยู่ไกลกันมากคุณผมก็ไม่รู้ว่าคุณฟังจากที่ไหน ผมคุณก็ไม่รู้ว่าผมพูดจากที่ไหน แต่เชื่อไหมว่ารอยยิ้มที่เราทำร่วมกัน มันคอนเน็กกัน ในแบบที่เรา อธิบายไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่มันเชื่อมโยงกัน มันเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง คุณจะพบว่าแค่ เราอนุญาตให้ตัวเองมีรอยยิ้มหรือมีความผ่อนคลายณวินาทีนั้นสนามพลังเราก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วทุกคนมีพลังในการปลดล็อกทุกอย่างอยู่ในตัวหมดเลย เพียงแต่ว่าอาจจะ ถูกระบบอัตโนมัติที่ตัวเองได้ฝึกมาตั้งแต่เด็ก กดทับพลังเหล่านั้นไว้ และผมต้องการที่จะสร้าง อะไรต่อมิอะไรอย่างมากเพื่อที่จะทำให้คุณเห็นว่าคุณมีสิ่งนั้นอยู่ในตัว คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในตัวแต่ผมรู้ ไม่ใช่รู้เพราะว่าแบบอู้อ่านตำราอะไรมาเปล่าเพราะว่าผมเจอสิ่งนั้นในตัวเองเหมือนกัน โอเค ขอให้เป็นวันที่ดีครับ ทำงานอย่างมีความสุขมีความสุขทุกนาทีเลยนะ โชคดีครับ